สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกช่องทางเลยนะครับ กับรถยนต์มือสองใครที่ชอบ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองติดตามเพจผมไว้ TigerUsedCars Channel TigerUsedCars ทุก Channel นะครับนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ต่างๆครับหาได้เลยกับตัวนี้ Honda HR-V ปี 2018 เอ้ยปี 2018 1 เครื่อง 1.8e นะวนรอบคันช้าๆชัดๆรถสวยมากนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับสีดำนะสีดำนะครับรถสวยนะวนรอบคันได้เลย นะครับดู นะครับ สวยนะใครที่หา HR-V อยู่ไม่ควรพลาดแม็ก5ก้านแล้วนะครับแม็ก5ก้านแล้ว นะดูนี่นะโอ้โหท้ายหลังเปิดดูดิ เดิมๆเลย เดิมๆเลยท้ายหลังเปิดเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับไม่มีซักแก๊ก เห็นไหมครับดูดิ พับระเบาะหลังได้หมดคือถามว่า HR-V ดีตรงไหนก็คือว่าคือผมชอบชื่นชอบรถ5ที่นั่งอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถ คือทุกของได้เยอะมากนะเราสามารถทุกของได้เยอะมาก เบาะไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าเห็นไหม คราวนี้เราก็สามารถทุกได้ของได้เยอะอันนี้สำหรับของสัมภาระนะสำหรับสมมุติว่าใครอยากจะไปกัน2คนหรืออะไรนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ว่าเราเผื่อไปทำมาหากินอะไรได้ไงครับฝนตกก็ไม่เปียกอะไรก็สบายนะแต่ว่าถ้าเกิดใครวันไหนที่จะไปเที่ยวก็เหมือนเดิมครับพี่ เหมือนเดิมโอ้โหมีบันไดเหยียบข้างให้ด้วย นะเหมือนเดิมครับ นะครับเอาขึ้นมาโอ้โห นี่ ง่ายนะครับขึ้นง่าย นะครับตามนี้เลยตะเข็บข้างเดิมไหมเดิมสินะครับตะเข็บข้างต้องเดิม ไม่เดิมไม่ซื้อนะไม่เดิมไม่ซื้อเข้ามานะครับ HR-V ปี 2018 นะ นี่ดู 649,000 บาทนะจ๊ะ 649,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู แล้วเดี๋ยวเร่งราคาเดี๋ยวบอกค่างวดบอกโปรโมชั่นแจ้งโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ นะน็อตหน้าเดิมนะ รถเดิมนะครับรถเดิมนะคันหน้าก็เดิมนะ รถสวยนะครับ HR-V นะครับปี 2018 นะครับนกอยู่นี่นะจะแจ้งราคาขายเลยแล้วกันนะครับกับตัวนี้นะครับ Honda HR-V ปี 2018 1.8e กระจังหน้าตัวนี้นะขายให้ในราคา 649,000 บาท 649,000 บาทกับโปรโมชั่น ลดโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังไม่ต้องรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีแล้วกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนจำนวน HR-V ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 12,000 บาทรายได้เกิน 24,000 บาทขึ้นไป add Line ใต้ลิงก์แล้วทักแอดมินได้เลย สลิปคาร์บอน add Line มาสลิปอีเมล add Line มา อะไรนะผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์เข้ามาส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ไปดูภายในกันนะซื้อสดไม่เก็บ VAT นะใครเข้ามาแล้วส่งหัวใจดูเรือขึ้นนะครับปั๊มรัวๆมาเลยนะปั๊มรัวๆมาเลย นะครับ โอเค ดูนะ ปุ่มไฟฟ้า ปุ่มนี่นะ Energy Start นะ โอ้โหสุดในรุ่นไม่มีสุดกว่านี้อีกแล้วพี่เอ้ย มาเอากันไปเถอะคนละคำสองคำ ไมล์ 160,000นะ
โดย
ไมล์ 160,000ครับไมล์ 160,000
สูตรกวางตุ้งพันท้ายเราล้อความอร่อยส่งตรงถึง
นะครับ ไมล์ 160,000นะครับมี cruise control มีพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control เนี่ยนะตากล้องมานี่พวงมาลัย3ก้านมี cruise control พวงมาลัย multifunction ไมล์ 160,000นะจ๊ะ ไมล์ 160,000นะ มาเอาไปได้เลยเดี๋ยวจะลอง test ได้ให้ดูนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วเนาะ ผมรับประกันให้เครื่องเกียร์ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับปัญหาอะไรเนี่ย มีกล้องหลังมาเนี่ย อ๋อมีกล้องหลังนะ ตัวผังแอร์ก็เป็น touch screen หมดแล้วนะครับสวยนะครับสวยหมดแล้ว นะใครที่เล่น HRV อยู่ก็รู้อยู่แล้วนะครับ HRV นะครับ โอ้โหช่วงล่างดีเว้ย โอ้ยมีรถมาเอาหลบให้เขาก่อน เดี๋ยวได้ test ได้ถนัด
ตาต้องเฉียบแหลมสแกน 175 จุดเห็นทุกตำหนิปากและริ้ว
ในเวลาปรับเปิดเสียงก็ปรับเปิดตรงนี้ได้หน้าจอเป็น touch screen นะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรได้มี U ได้ USB HD AUX HDMI นะครับแล้วก็ USB ได้ครบแม็กเลยนะ ผังหน้าจอเป็นแบบนี้มีบลูทูธโทรศัพท์ให้นะอ่ะ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องทำความเร็วเลยนะครับไปดูกัน โอ้โห สุดในรุ่นจ้า สวยนะ ช่วงล่างแน่นนะครับ โอ้ HRV นะรถครอบครัวนะก็ไปได้ทั่วอยู่แล้วเนาะ ใครที่หาอยู่ผมว่าไม่ควรพลาดนะและราคาก็สบายกระเป๋าด้วยคันนี้ 649,000 บาทน่าจะถูกมากเลยนะครับราคานี้ที่ผมเปิดไปให้ FC ทุกท่านนะ น่าจะถูกมากๆเลยนะครับ สุดในรุ่น เบรกดีวะ นะครับก็รถสมรรถนะค่อนข้างดีรถปีใหม่เนาะ มันก็สมรรถนะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ โอ้โหไม่มีประเด็นนะครับ โอ้โหเบาะหนังดำทั้งคันสวยมากนะครับ 649,000 บาทลองเช็คตามเพจตามเว็บไซต์ก่อนได้นะครับราคานี้นะไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะ 649,000 บาทนะครับ 649,000 บาทนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เนอะแจ้งในทุกช่องทางนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ add ไลน์ใต้ลิงก์มานะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนพี่เสือด้วยนะครับมีหัวใจเปย์หัวใจมีดาวไปดาวใครที่อยากขายรถนะครับ ติดต่อได้นะขายรถรับซื้อนะครับสำหรับวันนี้ ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ